อืม นะคะ ก็แม่ไปอ่านในคอมเมนต์นะคะ มีคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องอีหลาน้อยบ่ยิ้มนี่ละ อืม ที่น้องไม่ยิ้ม แม่ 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 แม่ก็ไม่รู้นะว่าคนนั้นเขาบอกเขาเป็น เอฟ ซี หลาน้อย ด่ามาด่ากลับว่าซั่นว่า อืม ด่ามาก็ด่ากลับ ด่ากลับก็ไม่ ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ว่า เออ แม่จะมาอธิบายก่อน เนาะ คนเฮามันก็มีเมื่อยมีล้า เพราะว่าวันนั้นน้องไปเมื่อวานน้องตื่นแต่เช้า เตรียมตัวไป อ่า เขาเรียกว่าเอาเงินไป ไปมอบให้กับ อ่า สถาน สถานที่สงเคราะห์บ่ อืม นั่นหมายความว่าอีหลาเพิ่นก็ต้องตื่นแต่เช้า พอตื่นแต่เช้า มัน มันก็เหนื่อยล้า อืม คือกลับมามันก็ต้องได้พักผ่อน แต่ทีนี้พอดี อ่า พ่อเพิ่นก็สิไปถ่ายรีวิวสีเบเยอร์ เออ การพักผ่อนมันยังไม่ได้พักผ่อนไง มันก็เมื่อยเด้ คนเฮามันสิให้ยิ้มตลอดเวลามันก็บ่ได้เด้ค่ะ มันเมื่อยน่ะค่ะ อืม ว่าผิดหวังมากเลย เออ ในคอมเมนต์ช่องแม่นะคะ มาดูได้เลย ผิดหวังมากเลย หน้าบูด ว่าซั่นว่า คือไม่ต้องผิดหวังหรอก ถ้าคุณเป็น เอฟ ซี น้องจริงๆ คุณไม่ต้องไปคาดหวังให้น้องยิ้มให้มากมายหรอกค่ะ เนาะ เอาพอดีพองามค่ะ คือน้องก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้แบบ เออ หน้าบูด แต่เขาก็คุยนะ เออ ผู้หลักผู้ใหญ่ถามเพิ่นก็คุย เพิ่นก็ตอบอยู่ บ่แม่นว่า อ่า หน้าบูดแล้วคุยถามไม่ตอบแบบนี้ เออ มันก็ค่อยแยกเป็นเคสๆไป แต่ว่าน้องก็ไม่ได้ ไม่ได้หน้าบูดอะไรมากมาย เขาแค่ไม่ยิ้ม หรือสิยิ้มบ่ทันก็ได้ เอา เออ บางทีก็ยิ้มบ่ทันสิแหมค่ะ นะคะ อยากให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาตำหนิน้องในช่องแม่หญิงเข้ามาฟังใหม่ เออ อ่า คุณบอกว่าคุณเป็น เอฟ ซี น้อง ถ้าด่ามาคุณจะด่ากลับไม่มีปัญหาเรื่องด่ากันนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับช่องแม่หญิงนะ อืม แต่เดี๋ยวแม่หญิงจะขึ้นอธิบายในคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจ สิด่าเด้บัดนี้ อ่า นะคะ คือคนเฮามันก็เมื่อย มันก็เมื่อย มันก็ล้า บางทีเพิ่นก็ลืมยิ้ม คือเขาก็แบบ เออ เวลาออกต่อสาธารณชนแบบเนี้ย เขาก็ต้องระวังคำพูด เพราะเขาเป็นซูเปอร์สตาร์แล้ว เออ เว้ากับผู้หลักผู้ใหญ่สิให้เว้าไปยิ้มไปหัวไปมันก็บ่ได้ค่ะ มันก็ต้องวางตัวให้ดี เขาไม่ได้พูดกับเด็กรุ่นเดียวกัน เขาบ่ได้เว้ากับเด็กน้อย แต่เขาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ถามไม่สิบอกว่า ดีใจบ่ล่ะได้บ้าน <laughs> ดีใจอีหลีค่ะบัดเนี่ย ก็จะบอกว่าน้องไม่เหมาะสมอีก อา เขาก็ อ่า ดีใจค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี คือมันก็เหมาะสมไหมวะ อา มันต้องดูด้วยว่า ใครสัมภาษณ์เขา เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหม ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ต้องพูดแบบ มีสัมมาคารวะ ให้เกียรติ มายิ้มไปสะเปะสะปะยิ้มทั่วทีปทั่วแดนก็สิว่าเป็นบ้าอีกล่ะ ก็สิว่ายิ้มบ่หุบอีกล่ะ ก็หลายเรื่องหลายราวอยู่ มันต้องแยกแยะเด้อค่ะเด้อ อันฝากถึงเลยค่ะ คนที่มาว่า อันผิดหวังว่าอีหล่าบ่ยิ้มนี่ บ่ต้องผิดหวังค่ะ อา การที่น้องไม่ยิ้มเนี่ย มันมีหลายสาเหตุอยู่ คือเขาก็ถามเป็นทางการ และอีกอย่างหนึ่งก็สีเบเยอร์เนี่ย เขาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ เออ ถ้าลำพังแต่บอสโจอะ น้องอาจสิยิ้มสิหัวเราะได้ อันนี้สีเบเยอร์นี่เขาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นบริษัท อืม มันก็ต้องวางตัวพูดจาแบบให้เป็นหลักเป็นการ เออ สิเว้าไปยิ้มไปหัวไปมันบ่ได้ค่ะ ผู้ใหญ่เขาสัมภาษณ์ก็ต้องให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ในการตอบสัมภาษณ์ แสดงความรู้สึกว่า เออ อีหล่าก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เออ มันไม่จำเป็นต้องยิ้มสะเปะสะปะหรอกค่ะ เออ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วแจ๋วแล้วแม่ว่าน่ะ เด้อ ถ้าคิดว่าเป็น เอฟ ซี หล่าน้อยก็ขอให้เข้าใจตรงกันนี่ล่ะ อย่าสิตำหนิอีหล่าหลายเพิ่นก็เมื่อย ถ้าเราเข้าใจน้องเราก็จะไม่มีคำถาม เออ ถ้าเรารักใครสักคนเราก็ต้องเข้าใจเขาให้มากๆหน่อย เออ ให้มองถึงว่าความเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน ความเหน็ดเหนื่อยในการเดินทาง ไปโน่นไปนี่ไปนั่น ห่าลางเทื่อก็เมารถเดะ อา คนเราน่ะมัน มันเป็นหลายอย่างตั่ว บางทีพักผ่อนไม่เพียงพอ เวลานั่งรถมันก็จะเมารถเหมือนแม่หญิงอะ แม่หญิงก็บางทีก็เมารถนะ เหมือนตอนนี้นั่งรถก็เมาเดะ กลับไปบ้านก็สิไปฮากอยู่นี่ อา มันมีหลายแบบอยู่ ที่ก็ปวดหัวแหน่ประจำเดือนมาแหน่ มันก็หงุดหงิดคนเราอะ อืม มันก็มีหลายแบบ อย่า อย่าไปเว้าว่า เออ ทำไมไม่ยิ้มเลย ไม่น่ารักเลย รู้สึกผิดหวังเลยว่าซั้น แค่น้องบ่ยิ้มส่ำนี้ก็สิผิดหวัง มันเรื่องใหญ่ปานนั้นติค่ะ อืม นะคะ อันว่าไผด่ามาก็สิด่ากลับ อันนี้แม่แม่หญิงถือว่าแม่หญิงมาอธิบายแล้วเด้อเรื่องอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ยิ้มเนี่ย อ่า ถือว่าอธิบายชัดเจนนะคะ ก็เข้ามาฟัง แล้วก็มาทำความเข้าใจหน่อย เออ อย่าเพึ่งตำหนิน้อง อืม แต่ถ้าฟังแล้วบ่เข้าใจก็ ก็ต้องแลกกันคนละหมัดน่ะค่ะ อืม แม่หญิงก็ไม่อยากจะทะเลาะกับใคร แต่ถ้าอธิบายแล้วยังไม่เข้าใจก็ พร้อม พร้อมแลกค่ะ คนละหมัด <chuckles> อีหลีนะคะ เอ่อ เวลาเราตำหนิใครสักคน เราก็ต้องมองไปที่เหตุและผล ที่ผ่านมาอีหล่าเพิ่นก็บ่เคยได้แสดงอาการที่ว่ารำคาญพ่อๆแม่ เอฟ ซี เขาไม่เคย ขนาดคนมาขอถ่ายรูปกับน้องเวลาน้องสิเข้างาน คนมาต่อแถวกัน ยี่สิบสามสิบ คน ห้าสิบ คน ความจริงจะต้องถ่ายรูปหมู่ทีเดียวก็ได้ เพราะน้องก็จะรีบไปแสดงหรือ check sound แต่น้องก็ให้ถ่ายทุกคนนะคะ ถามว่ามันกินเวลาไปเยอะไหม กินเวลาไปเยอะพอสมควร แต่น้อง เอ้ย รถไปแล้ว โอ้ย จักมาเบิ่งอิหยัง บ่ปานว่าสิมีผู้บ่าวแชตมาหา <chuckles> นะคะ มันก็อยากให้เข้าใจตรงกัน อืม คือการที่เข้ามาตำหนิลูกอิ๋งในช่องแม่หญิงนี่ถือว่า แน่มากนะคะ เออ ไม่ค่อยมีใครกล้ามาตำหนิอุ๋งอิ๋งในช่องแม่หญิงหรอกค่ะ แต่คุณก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างสุภาพ แต่ก็ในเชิงตำหนิน้อง แม่หญิงก็ถ้าคุณเป็น เอฟ ซี น้อง ในฐานะที่แม่หญิงเป็นผู้ดำเนินรายการ หรือเป็นเจ้าของช่อง แม่หญิงก็จะขึ้นมาอธิบายเป็นคลิปที่สองนะคะ ต่อจากที่ว่าอีน้อยๆคือบ่ยิ้มน้อเนี่ย เนาะ หวังว่าจะเข้าใจตรงกันนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็โทรหาแม่หญิงได้ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์สี่เก้าห้าหกแปดเก้าสอง อ่า แม่หญิงพร้อมเคลียร์ พร้อมคุย พร้อมอธิบาย หรือจะโทรมาด่าแม่หญิง แม่หญิงก็พร้อมด่ากลับค่ะ <chuckles> อ่า แฟร์ๆนะคะ เนาะ จริง ๆ แล้วการที่น้องไม่ได้ยิ้มนี่แม่ก็ว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรหรอก อืม ที่ลูกๆ เอฟ ซี เขาพูดกันในไลฟ์สด เขาพูด เขาพิมพ์อยู่ใน ในไลฟ์สดแม่หญิงเมื่อคืน เออ อีหล่าบ่ยิ้มเลย จักอีหล่าเป็นหยัง อืม อันนี้การที่พิมพ์แบบเนี้ย เขาพิมพ์ด้วยความเป็นห่วง ว่า เอ๊ะ อีหล่าบ่สบายใจอิหยังบ่ อืม ที่ไม่ยิ้ม อืม เขาเป็นห่วงว่า อีหล่าน้อยบ่สบายใจอิหยังหรือเปล่า เออ ที่ไม่ยิ้ม นี่คือ เอฟ ซี ตัวจริงของน้อง แต่ถ้าพิมพ์ว่า รู้สึกผิดหวังมาก ทำไมไม่ยิ้มเลยเนี่ย อืม แม่มองว่าคุณไม่น่าจะใช่ เอฟ ซี น้องนะคะ เนาะ เออ เพราะว่าถ้า เอฟ ซี น้องจะเข้าใจ อืม เอฟ ซี ลูกหญิงเนี่ย เขาจะเข้าใจบริบทของการเป็นอุ๋งอิ๋งหรือต้อนรับแขกที่ไปบ้านน้อง มันจะต้องเข้าใจในหลาย ๆ เรื่อง เพราะนั้นคนที่ตำหนิน้อง แม่ว่าไม่มีนะ ถ้าเป็น เอฟ ซี ลูกหญิงเขาจะไม่ ไม่ตำหนิ โดยเฉพาะช่องแม่หญิงนะคะ อืม เพราะเขารู้ว่าแม่หญิงจะไม่ยอมให้ใครตำหนิอุ๋งอิ๋งแน่นอน ในช่องแม่หญิง แต่เอาเถอะ คุณบอกเป็น เอฟ ซี น้อง แม่หญิงก็ให้เกียรติคุณ แต่ว่าแม่หญิงขึ้นมาอธิบายแล้วนะคะ อ่า อธิบายแล้วก็เข้ามาดูด้วย แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าคุณเข้าใจหรือยัง อืม เคลียร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปทุกคน สวัสดีค่ะ